เป็นเรื่องงานนี้ไม่จบง่ายๆ ทัวร์ลงกันสนั่น รถทัวร์ทั้งประเทศตอนนี้เรียกได้ว่ามาจอดที่พี่คนนี้หมด จากคลิปที่กลายเป็นไวรัลเมื่อเย็นวันศุกร์ที่ 29 ส.ค. ที่ผ่านมา ที่มีชาว LGBTQ+ รายหนึ่ง ชื่อชูศักดิ์ปรี๊ดแตกด่าผู้หญิงมุสลิมด้วยคำหยาบใส่ไม่ยั้ง แถมพาดพิงศาสนาและขู่จะลงไม้ลงมือ เหตุเพราะไม่ปลื้มที่อีกฝ่ายเดินเฉียดกระเป๋าเข้าไปหน่อยเดียว เรื่องนี้กลายเป็นกระแสหนักจนตำรวจนัดทั้งคู่มาไกล่เกลี่ยกันที่สน.หัวหมาก วันที่ 31 ส.ค. ผู้เสียหายก็ตรงเวลามาก รออยู่นานหลายชั่วโมง หวังว่าจะได้คำขอโทษแบบจริงใจ แต่สุดท้ายรอเก้อเพราะชูศักดิ์ไม่มาซะงั้น ติดต่อก็ไม่ได้ เรียกว่าหายไปดื้อๆทำเอาการเจรจาล่มกลางอากาศ ทั้งที่ก่อนหน้านี้ชูศักดิ์มีท่าทีท้าทาย บอกแน่จริงก็ให้ไปแจ้งตำรวจ พอถึงเวลากลับหายไปซะงั้น ผู้เสียหายเลยบอกชัดๆว่าไม่ได้อยากได้เงินอะไรหรอก อยากได้แค่คำขอโทษจริงๆ ที่มาจากใจต่อเธอ ครอบครัว และศาสนาที่เธอนับถือ แต่พออีกฝ่ายไม่มาเจอหน้ากันแบบนี้ ก็เท่ากับปิดโอกาสตัวเอง หลังจากนี้จึงจะปล่อยให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย เท่านั้นแหละครับ มหารถทัวร์ชาวไทยกู้พากันซิ่งมาจอดกันเพียบแบบมืดฟ้ามัวดินเลยทีเดียว เรามาดูคอมเมนต์กันดีกว่าครับ มันยังคิดว่าจ่าย 500 จบอยู่อีกเปล่า ไหนว่ามีปัญญารับผิดชอบ เพราะน้องมุสลิมเขาเอาจริง มันไม่กล้า ดีแต่ปาก คอมเมนต์ต่อไปนะครับ ดีมากครับ เอาให้ถึงที่สุดเลยครับ คนแบบนี้พูดจาหยาบคายใส่คนอื่น ยังมีความไม่กล้ารับผิดชอบของการกระทำของตัวเอง ทีนี้คอมเมนต์ต่อไปยิ่งทำให้เรื่องน่าสนใจขึ้นครับ ชูศักดิ์เธอลืมสุขุมวิท 11 หรอ พอมีพี่คนหนึ่งเปิดปุ๊บ ก็มีคนอื่นมาเปิดตาม วีรกรรมนางเยอะมาก ผู้เสียหายจากนางรายนี้สมควรรวมตัวกันแล้วฟ้องดำเนินคดีให้ครบทุกข้อหาและทุกกระทงความผิดทำผิดแล้วไม่สำนึก สมควรได้รับการลงโทษ โดยไม่มีการเปิดการ์ดใดๆ หรือได้รับการรออนุญาตใดๆทั้งสิ้น ตรงนี้แอดเลยไปหาข้อมูลเพิ่ม เลยพบว่าชูศักดิ์เนี่ยเคยมีประเด็นอื่นๆ ยิบย่อยอีกเยอะมาก เช่นกรณีนี้นะครับ ชูศักดิ์จะเรียกไรเดอร์ผ่านแอป แต่พอลงมาจากรถไฟฟ้าถ้าเห็นสองแถวจอดอยู่ ก็จะบอกกับไรเดอร์ว่าไม่ไปแล้วให้ยกเลิกด้วย แล้วก็เดินขึ้นรถสองแถวไป จนไรเดอร์แถวนั้นรู้กันหมด ถึงจุดนี้เรียกว่าได้ชูศักดิ์นี่โดนทั้งขึ้นทั้งลงไปแบบเรียบร้อย ไม่แน่ใจว่าจะมีใครออกมาแฉอีก แต่ที่แน่ๆตอนนี้คงต้องถางป่าเพื่อเตรียมลานจอดรถทัวร์เพิ่ม แล้วเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างครับ ลองมาคอมเมนต์ที่ข้างล่างกันหน่อยนะครับ
หากใครชอบเนื้อหาสาระแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่ง ช่อง KAnews จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ จากทางเรานะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ